โกฮังจะเริ่มสอนวิธีเหินฟ้าให้กับลูกศิษย์ทั้งสองคน มันก็คือการควบคุมจิต แต่บีเดลไม่เข้าใจว่าจิตหมายถึงอะไร โกฮังจึงอธิบายว่าจิตคือพลังงานหรือความสามารถที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย โกเทนจึงสาธิตให้ดูด้วยการปล่อยพลัง บีเดลเรียกสิ่งนี้ว่าทริค โกฮังจึงต้องสอนบีเดลเรื่องการควบคุมจิตก่อน ค่อยๆ ดึงพลังจากข้างในตัวเองออกมา รวบรวมมันไว้บนมือ บีเดลสนใจสิ่งนี้มาก จากนั้นบีเดลก็ลองทำดู อย่าเกรง ถ้าไม่ผ่อนคลายตัวเองจะไม่สามารถเรียกจิตออกมาได้ ต้องรวบรวมสมาธิ แต่บีเดลไม่สามารถทำได้ โกฮัง โกเทน บีเดล จีจี้ รับประทานอาหารกลางวันกัน บีเดลชมว่าอร่อยจัง ทำอร่อยกว่ากุ๊กที่บ้านตั้งเยอะ จีจี้ก็สงสัยว่าบ้านบีเดลเปิดร้านอาหารหรอ เปล่าค่ะ เป็นกุ๊กที่บ้านจ้าง จีจี้ก็ลุกต่อ บ้านเธอมีประมาณกี่ห้อง บีเดลก็ตอบว่าน่าจะ 50 ห้องได้ จีจี้ก็รู้ว่าไม่ใช่แค่รวยธรรมดา แต่โคตรรวยเลยนี่ แล้วก็หันไปถามโกฮังว่าเมื่อไหร่พวกเธอจะแต่งงานกันหรอ โกฮังไล่จับกบ บีเดลก็ฝึกควบคุมจิตต่อ เธอก็ทำได้ บีเดลดีใจมาก แต่ยังต้องควบคุมจิตให้ได้อย่างอิสระตามใจนึกก่อนถึงจะบินได้ โกคูกำลังฝึกวิชาอยู่ที่ต่างโลก เจ้าพิภพใต้ก็ทักทายเจ้าพิภพเหนือ เขามาพร้อมกับนักสู้ของเขาปาปอย น้ำหนักที่โกคูถ่วงไว้นั้นข้างละ2 ตัน เจ้าพิภพเหนือจึงชวนปาปอยร่วมลงแข่งศึกชิงเจ้ายุทธภพที่โลก เป็นการประลองกับโกคูไปเลยเป็นไง เจ้าพิภพเหนือก็จะลองเพิ่มน้ำหนักที่ถ่วงไว้อีกสักนิด เอาสัก10 ตัน หนักขนาดนั้นโกคูไม่ไหวหรอก เจ้าพิภพใต้ก็หัวเราะ เจ้าพิภพเหนือจึงอนุญาตให้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ โกคูก็ตกลง เจ้าพิภพใต้ก็เพิ่มน้ำหนักให้10 ตัน รวมน้ำหนักทั้งหมดก็ 40 ตัน โกคูก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า น้ำหนักแค่นี้โกคูก็ฝึกได้สบายสบาย เจ้าพิภพใต้ก็คิดว่าการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพที่โลกน่าเบื่อ เอาเป็นว่าลองคิดทบทวนดีๆอีกทีเนาะ การแข่งไร้สาระแบบนั้นไม่ลงน่าจะดีกว่า ก่อนที่จะเดินจากไป กลับมาที่โลกโกฮังสอนวิธีบินกับศิษย์ทั้งสอง โกเทนกระโดดขึ้นลง บีเดลเขย่งเท้า โกฮังจึงบอกให้ตั้งสมาธิไว้ที่จิต โกเทนก็ทำสมาธิแล้วเขาก็ลอยได้ บีเดลเองก็พยายามอย่างหนัก แต่เธอก็ยังทำไม่ได้ โกฮังแนะนำให้ดึงพลังของร่างกายออกมาเยอะกว่านี้อีก แล้วก็ตั้งสมาธิไว้ที่จิต ไม่นานบีเดลก็ลอยได้นิดนึง เธอก็มองไปที่โกเทนที่เหาะได้อย่างคล่องแคล่ว พรุ่งนี้บีเดลจะมาอีก เธออยากรู้เรื่องจิตให้มากกว่านี้ ก่อนเธอจะขึ้นเครื่องบิน โกฮังก็แนะนำให้ตัดผมสั้นกว่านี้จะดีกว่า บีเดลก็คิดว่าโกฮังชอบสาวผมสั้น ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าลงแข่งไว้ผมสั้นมันจะสะดวกกว่า ถ้าผมยาวรุงรังมันก็จะบังตา หรืออาจถูกคู่ต่อสู้ดึงผมได้ บีเดลก็โมโห ตกมันใส่โกฮังก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินบินจากไป ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นเบจิต้ากำลังฝึกกับทรังในห้องแรงโน้มถ่วง 150 เท่า ทรังบอกว่าโกเทนโทรมาจะลงแข่งศึกชิงเจ้ายุทธภพด้วย เพราะฉะนั้นทรังก็จะลงด้วย ทรังก็ทนต่อไปไม่ไหว เขาก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าที่นี้วิ่งได้สบายมากๆ เบจิต้าถึงกับตกตะลึง กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่านักรบในตำนานได้ง่ายๆ แบบนี้เนี่ยนะ พลังซุปเปอร์ไซย่าสมัยนี้อย่างกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยเฮ้ เบจิต้าก็บอกให้ทรังเข้ามาเลย ถ้าชกถูกหน้าพ่อแค่หมัดเดียวจะพาไปเที่ยวสวนสนุกให้ก็ได้ แล้วทรังก็จัดเต็มใส่เฉี่ยวหน้าพ่อ พ่อก็ชกกลับเต็มเบ้าหน้า อย่าทำตัวอ่อนหัดหน้า พ่อไม่ได้บอกว่าจะไม่โต้ตอบสักหน่อย ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวจะพาไปสวนสนุกก็แล้วกัน กลับมาที่บ้านของโกฮังสองพี่น้องวิ่งไปเตรียมที่จะฝึกพิเศษกันก่อนที่จะมีคนมาขัดขวาง แต่แล้วเครื่องบินของบีเดลก็บินมาถึงนางมาพร้อมกับผมทรงใหม่ เอาล่ะ มาต่อจากเมื่อวานนี้กันเลย แล้วตอนนี้ก็จบลง ตอนที่โกฮังสอนบีเดลให้บินถุงมือของเธอเป็นสีแดง